ถ่ายรูปเลย ชอบ โอ้โห ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปยกใหญ่ ฝรั่งอึ้ง นั่นคือจระเข้นะครับ โอ้ยนะครับ นักท่องเที่ยวประเทศไทย มาเยอะจริงๆ เกินเลเวล เกินคำบรรยายนะครับ เต็มถนน อาอะไรจะขนาดนี้ อะไรจะขนาดนี้ กราบทักทายสบายดี สวัสดีนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี baokileng channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไอคอนสยามวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้เวลา หกโมงกับ สามสิบ นาทีนะครับ หกโมงเย็นเด้อนะครับ หรือว่า สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา สังเกตนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ไอคอนสยามวันนี้เต็มหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ต่างชาตินะครับ มาเต็มลานไอคอนสยามนะครับ ส่งเรือมาส่งแต่ละลำแต่ละลำนะครับ โอ้ย เห็นแล้วก็ออซ่อนจริงๆนะครับ สองเดือนแรกนักท่องเที่ยวเข้าไทย หกล้านกว่าคน โอ้ เจ็ดล้านกว่าคนนะครับ ตอนนี้นะครับ ข้อมูลมาใหม่นะครับ น่าจะถึงแปดแล้วนะครับ เพราะว่าวันก่อนก็เจ็ดล้านหกแล้วนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวนะครับ เยอะจริงๆครับพี่ๆ วันนี้นะครับ baokileng จะถือโอกาสนะครับ พาพี่ๆ เอฟ ซี เข้าไปชมในห้าง บรรยากาศในห้างก็เป็นเวลานานแล้วนะครับ ที่ baokileng บ่ได้พาเข้าไปในห้างนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสไป ในห้างว่าในห้างจะเป็นแนวไหน เราไปรับชมกันเลยนะครับ หลั่งไหลกันมาห้างแทบแตกนะครับพี่ๆ อ๋อ แต่ขนาดนอกห้างเป็นแบบนี้นะครับ ในห้างจะขนาดไหนนะครับ ปะ ไปเบิ่งนำกันนะครับพี่ๆ ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ ทักทายว่าถ่ายแต่นอกห้างนะครับ อยากดูข้างในห้างบ้างนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับ เขา พาไปชมข้างในห้างนะครับ ข้างบนนู่นก็เต็ม แต่baokileng ยังไม่ได้ขึ้นหลาย หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ข้างบนชั้นเจ็ด วันนี้พาเข้าในห้างนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ สมเป็นกับสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ ต่างชาติมาบางคนก็นั่งเลยเห็นบอก นั่งพื้นได้นะครับ เมืองไทย นั่งพื้นได้ เพราะว่าพื้นสะอาด คนไทยจะให้ความสำคัญกับความสะอาดทุกๆสถานที่นะครับ ที่เป็น ของคนไทยนะครับเพิ่นจะรักความสะอาดนะครับ ต่างชาติมานั่งพื้นกันสบายๆนะครับ แต่คลิปวิดีโอนี้จะพาเข้าในห้างนะครับ ยังบ่ได้พาชมนอกห้างนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นอีกคลิปนะครับ ทางเข้าห้างก็หรูหรานะครับพี่ๆนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเต็มนะครับ ทุกสารทิศบรรยากาศในห้างบอกไว้เลยนะครับพี่ๆเย็นสบายเย็นสบายนะครับ แบบอบอุ่นดีนะครับ เข้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบายมากๆนะครับ มีแต่กรุ๊ปทัวร์หลายสัญชาตินะครับ ที่ถือธงชาตินะครับหลางคนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเต็มเลยนะครับดูทุ่งน้ำเที่ยวนะครับทำได้แบบน่าทึ่งมากๆนะครับไทยแลนด์ไม่มีใครสู้ไทยไหวแน่นอนนะครับ นี่คือตรงทางเข้าห้าง ตรงสุขสยามชั้นล่างนะครับซ่องสั้นที่ขายของกินนะครับ หรือว่าขายสินค้าต่างๆนะครับ ที่เน้นนะครับฟู้ดนะครับ หรือว่าของกินนั่นแหละครับพี่ๆตรงนี้นะครับ อาหารไทยอร่อยนะครับ ต่างชาติชอบติดใจอาหารไทยอร่อยนะครับ หลั่งไหลกันมาเที่ยวเห็นบ่ป๊าดแต่ตรงทางเข้าห้างแทบแตกนะครับเต็มเลยมาครับ ตรงนี้ครับ โอ้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยตรงนี้มีผีตะโขนนะครับ เอกลักษณ์ของความเป็นไทยเข้ามาร้านแรกนะครับ จะเป็นร้านคล้ายๆแนวอีสานนะครับ เบิ่งอีสานเบิ่งอีสานเพิ่นว่านะครับ จะมีเสียงแคนเสียงพิณเพราะๆเปิดไว้ตรงนี้เห็นบ่เบิ่งอีสาน
There's also a famous shopping street, and we want to go to uh, shop.
นี่ครับ จะมีสดแบบอีสานอีสานนะครับภาษาตะเต็มอยู่นี่เลยนะครับเพิ่นประกอบห้างใหม่เห็นบ่มาแล้วมาแล้วนะครับนักท่องเที่ยวบนในห้างนะครับ แบบนี้ถึงเรียกว่าว่าห้างแทบแตกของจริงนะครับ ตามหลังบ่าวกิแหลงมาหลุดๆนะครับ ไม่ได้มีแต่ข้างนอกนะครับ ข้างในก็เต็มนะครับ ต้มยำกุ้งอาหารไทยนะครับ แล้วก็ โอ้หลายแนวนะครับ สุดยอด ฝรั่งก็มาซบมาซื้อกันได้นะครับ คนไทยยินดีต้อนรับทุกสัญชาตินะครับ ทุกเชื้อชาติ ไม่จำแนกชนชั้นศาสนานะครับ ใครมาก็ยินดีต้อนรับหมดเห็นบ่ จุดนี้นะครับ ซื้อกันใหญ่เลยนะครับซบซื้อกันใหญ่เลย ร้านแต่ละร้านขายดีขายดีนะครับ แต่ละวันเดินผ่านนะครับยูทูบเบอร์ก็หลายเยอะนะครับพี่ๆยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติก็มารีวิวเมืองไทย ร้านนี้เต็มนะครับแทบไม่มีที่นั่งกิน เห็นบ่ โต๊ะเต็มเลยนะครับ เต็มมากเห็นบ่เต็มเลยนะครับ เต็มจริงๆ ขายเครื่องประดับขายแนวกินนะครับ ของผักของตอนอยู่โซนนี้นะครับผลไม้อบแห้ง ฝรั่งก็เต็มนะครับเต็มทุกซอยจริงๆนะครับ พี่ๆหลายคนก็อยากเบิ่งนะครับว่าเพิ่นขายข้างในขายอะไรบ้างแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับพาชมพาเที่ยว ข้างในห้างนะครับ ถึงกับหลั่งไหลกันมาแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห
Yeah, that's the time.
คนเต็มนะครับร้านนี้ โซนขายอาหารคนจะเยอะนะครับ เยอะมากฝรั่งเยอะมาก ก็ขายของแบบ อาหารไทยๆนะครับ ฝรั่งก็ชอบซื้อกันใหญ่นะครับตรงนี้ก็เป็นเมนู ปลาหมึกย่าง ตัวละสองร้อยติดป้ายราคาชัดเจน นี่ฝรั่งนะครับผมเห็นบ่ เต็มแต่ละร้านนะครับขายของ ฝรั่งเยอะมากๆจริงๆ นี่เป็นข้าวขาหมูนะครับ แฮมไก่ผลไม้ ในห้างกำลังคึกคักนะครับ เมื่อชาวต่างชาติมาเห็นสิ่งนี้ที่เมืองไทยนะครับ ถึงกับถ่ายรูปเลยนะครับ เห็นบอก ถ่ายรูปเลย ชอบ โอ้โห ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปยกใหญ่ ฝรั่งอึ้ง นั่นคือจระเข้นะครับ ถึงกับถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ตรงนี้เป็นจระเข้เบิ่งครับ โอ้ ข้างในห้างตรงทางเข้าก็ทำถึงมากๆนะครับ พี่ๆบอก ตรงนี้นะครับ มีแบบนี้นะครับ สวยงาม ในห้างสวยงามจริงๆนะครับแต่ละซอยนะครับ คนจะเยอะ ห้างนี่ขายดีนะครับ ดึงดูดคนทั่วโลกมาเที่ยวที่นี่เต็มอยู่นะครับ ทางเข้าสวยมากนะครับ อ๋อ ซัมเมอร์แล้วครับ คล้ายๆแล้วครับ เพิ่นจะวิ่งว่าว น่าจะมีเดือนหน้าแล้วครับ น่าจะเป็นงานว่าว เอาว่าวมาประกอบไว้ตรงทางเข้า อาทิตย์หน้านะครับ อาจจะมีงานว่าวที่ไอคอนสยามนะครับ ใครอยากมาวิ่งว่าวเล่นว่าวก็มาได้นะครับ เริ่มแต่วันศุกร์หน้านะครับ ที่นี่สวยงามคนล้นหลามจริงๆนะครับ นักท่องเที่ยวเมืองไทย เต็มทุกซอย หมูกรอบ หลังต่างชาติเต็มนะครับ ตรงนี้ก็ประกอบแบบตลาดน้ำ ตลาดน้ำสวยมากนะครับ ทางนี้ก็เป็นแอวเหนือนะครับ โอ้ตรงไอคอนสยามนี่เกือบมีทุกทุกภาคเลยนะครับ ทางนี้จะเป็นฝั่งเหนือนะครับ
它这块吧，当地天热都是那些。
ก็มีของประดับประกอบสวยงาม มาได้ห่างก็หรูหราแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นกาแฟหม้อดิน กาแฟหม้อดินนะครับ ต่างชาติหุ่มเลย นี่ก็ขายประเภท พระนะครับ เครื่องแกะสลักไม้ นี่ขายเครื่องประดับ คนเต็มนะครับผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อนะครับคนไทยยินดี ต้อนรับทุกสัญชาตินะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวไทยเยอะจริงๆ เห็นครับพี่พี่ เต็มเลย คนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเยอะเกินเลเวล จากมาแต่ทางไหนนะครับมาทุกสารทิศ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ baokilengก็พาพี่ๆนะครับมารับชมส่ำนี้นะครับก็มีพี่ๆหลายคนนะครับก็บอกอยากดูข้างในก็มาอัปเดตให้ดูข้างในห้างนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ได้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยเยอะจริงๆในแต่ละวันนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ